ใครจะคิดว่าขนมโปรดในวัยเด็กจะมีนิทรรศการแบบนี้โคอาล่ามาร์ชเวิลด์
โค เปิดใจให้โลกน่ารัก very much
ไอเรามันก็กินมาตั้งแต่เด็กซะด้วยสิ ทีนี้ก็พลาดไม่ได้เลยมาห้องแรกก็เป็นห้องกระจก
เปิด อ๋อยน่ารักอ่ะ
แล้วก็มาต่อกันที่ห้องแห่งแสงไฟท่ามกลางดวงดาวมาต่ออีกห้องก็จะเจอเจ้ามัสคุงกับแฟนมารอต้อนรับเลยมาต่อกันที่ห้องโปรไฟล์ของโคอาล่ามา
เจ้าหมี เดิน แล้ว แล้วมีใครรู้บ้าง
ป้าว่าเขามีแฟนด้วยนะ
ชื่อวอจัง
จะบอกว่าแต่ละห้องก็คือถ่ายรูปน่ารักไปหมดคือโคอาล่ามาร์ชแฟคทอรี่งานขนมสุดน่ารักโชว์กระบวนการผลิตขนมสุดแสนอร่อย
และนี่ โล ที่ เดิน
เข้ามาอีกหน่อยก็จะเจอห้องสีเหลืองแสนสดใสมีเจ้าหมีตัวยักษ์ตั้งอยู่กลางห้อง
และยัง บอกเลยห้องเนี้ยถ่ายรูปเพลินมาก
และถ้าวันหนึ่งเธออยากจะไปเที่ยวทะเล
ก็มีโซน
ทะเลให้พร้อมเจ้าหมีใส่บิกินี่ยังมีการ์ดให้เขียนความรู้สึกอีกนะเสร็จก็เอามาแขวนไว้ตรงนี้ได้เลยไฮไลท์คือห้องนี้เลยสวนดอกไม้กระดาษที่มัสคุงกับวอจังมาสารภาพรักกัน
และเขา เขียน ละ เป็น อ๋อยโรแมนติกไปปะ
พิกัดที่ River City เลยที่สำคัญเข้าฟรีนะ